สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพา ทุกคน มาดูวันนี้ผมก็ อยู่บ่ายครับ เข้ารอบบ่าย แต่ก็ กว่าจะเลิกงานก็5 ทุ่มอะครับ ตอนนี้ก็ จะพาทุกคนมาเดินดูรอบๆบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้ก็มีฝนลงมาหน่อย ก่อนหน้านี้มันตกลงมาแล้ว แต่ว่า ตอนนี้ก็เบาลงแล้ว แต่ว่าคลื่นยังสูงอยู่ ตอนนี้ก็ แขกก็เต็มเลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูบนตึกนะครับ เนี่ยครับ วันนี้ก็แขกเยอะหน่อยครับ เมื่อเย็นก็มีแขกมาเล่นเรือคายัก เยอะหน่อยครับ ตอนนี้ก็เงียบๆแล้ว เพราะว่าฝนตก ตอนนี้น้ำลงครับ แต่ว่าคลื่นทะเลค่อนข้างที่ จะสูงนิดหนึ่ง แต่ว่าลม ไม่ค่อยมีนะวันนี้ เพราะว่าฝน มันเพิ่งหยุดตกไป รอบๆครับ บรรยากาศเลยรอบ ถ้าเปิดโรงแรมนี่จะยิ่งสวยกว่านี้ครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศโดยรอบ เตียงก็เรายังเอาออกมาตั้งให้แค่นี้ ก็ว่างๆก็สนใจก็ มา เที่ยวชม โรงแรมเราได้นะครับ อยู่ที่นาจอมเทียน พัทยาเลยจอมเทียนมานิดนึงครับ จะอยู่ เลย แอมบาสเดอร์มานิดนึงครับ ก็อยากให้มาเที่ยวโรงแรมผม ก็ถ้ามาในส่วนของสระน้ำ ก็ สามารถจะเจอผมได้ครับ แล้วก็ทีมงานผมก็ น่ารักทุกคน มันยังมีกิจกรรมให้เล่นอีกหลายอย่างครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ คายักอย่างเดียว แต่ปกติแล้วมันจะมีตัว stand-up paddle board ตัวนี้สนุกมากครับ บอกเลย ก็อยากให้เห็นบรรยากาศโดยรอบ สวยนะครับ ฝากด้วยนะครับ โรงแรม Movenpick สยาม โฮเทล พัทยา นาจอมเทียนครับ ส่วน ว่างๆก็ มา เยี่ยมชมได้นะครับ สระว่ายน้ำก็สวยครับ อันนี้ก็ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ช่อง โอนันเอ เด็กบ้านนอกครับ เด็กบ้านนาครับ เด็กต่างจังหวัดครับ ก็คือมาทำงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัวครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจแย่หน่อยครับ ก็อยากให้ ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย